โอ้ย น้อง ลามา กูเคยเหงาเอ้ย
ถือขี้มาละสู
ผู้ฟังเอ้ยฉันสิจ้าละในเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองเบิ่งสากรผู้ฟังเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ย ผู้ฟังเอ้ยฉันสิจาละในเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองเบิ่งสากรโอ้ไม่คอนมาอีกแล้วคงตายแท้ว่าแน่นอน
บ่ตาย
อายเอ้ย อายเอ้ย ผู้ฟังเอ้ยอยู่เจ็ดปีแล้วพี่น้องบ่สร้างแม่ดอกมันยัง ยังเป็นมันนานตาย นายไล่ไว้ลุงป้าเงินบ่หาสั่งแต่นี้เงินบ่หาสั่งแต่นี้เขาบ่มีราคาเศร้าหน้าตายแท้อีแม่หมูกระแพงแท้แท้เล้าสนะหรือที่แพ้บัดคนจนคนละครึ่ง ลมพัดตึงกำพัวกระดึงทาง
เขตเมืองเลยยังจำคำที่ไหมเอ่ยว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อ้ายได้กลับขอนแก่น แฟนแฟนอยู่ขอนแก่นป้าบ้าป้าบ้า
เศร้าเลยเศร้าเลยเศร้าเลยเฉิน อีหามึงเหี่ยวกูจะหยอด
ร้องมวนบ่ กูร้องมวนบ่
ว่ามันสูง
คนโคยดำเป็นอย่างไอ้จังโคยกุยและมีชีตะลุยหำกุยแต้มอย่างโคยดำหำในวันนี้บอกคือหำในวันนั้นเป็นจังไอ้จังหำดำเป็นอย่างไอ้จังหำกุย แต่ท่านงานบ่นอกกูท่านงานบ่นอกกูตาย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 กู เนี่ยมึงเอ้ย ท่านงานบ่เป็นเจ้าภาพ
โอ้ย อีผากมึงเอ้ยแม่หยังระบาดนี่
ไม่หยัง
หมอลำค่ะ
หมอลำจะจะมาออกมาบ่มีวาดมีส่งคักเท
หมอลำหยังหยัง
หมอลำขอนแก่นนี่เหรอเนาะ
ฮะ
หมอลำขอนแก่น
ป้า หมอลำก็จัง
เอา
สุดคือบเหลี่ยมน้ำเขาแน่
เอาหมอลำไหม
โอ้ย
อยากให้มีวาดมีทรงตี
เออ
เอา อาจารย์
ลำเป็นสติลำขอนแก่นนั่น
เชิดลำเพิ่นเนี่ยเปียง
เอา
ให้ออกมาให้ออกมาคือลำเพิ่นแหม เอาเช
เอาไหมิ
ด
วัฒนธรรมภาคอีสานเฮา
เออ อีสานบ้านเฮา
แมน เบิ่งหมอลำดาวมอมอชอ
ควัน บ้านมันให้มันเฮ็ดโลดมันเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดคือดอก
เออ เอ๊บเอ๊บ
เฮ้ย
เอ๊บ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  เอาแต่มันมันเฮ็ดดีนะเฮ็ดดี หมอลำขนาดนี้มาลำอีกเอาเอา มีหอดมาละ
แล้วแล้วค่ะ
โอ้ย
เมียมึง
หมอลำ
ค่ะ
มึงเรียนอยู่ไส
มมส
ปีไหนแล้ว
ปีสี่
ใกล้จบไป
ปีนี้ล่ะ
เขาสังกายมึงจบ
อดมา
กูอยากเห็นอาจารย์สอนมึงดิ
ว่างันเห็นลำพูไทย
อันนี้บ้างอันนี้ใจออกมานี่คือผู้ไทย
เออ
เออ
อันเทิงมาผ่านเป็นลำเพลิน
จ้า
มึงคือว่ามึงลำขอนแก่น
เอาได้อยู่ได้ล่ะ
ขอนแก่นก็ได้
อืม
ว่า
วัฒนธรรมมันมีหลายทำนองเด้หมอลำ
อีสานบ้านเฮานี่
แมน
อืม
เอาขอนแก่นล้างลำขอนแก่นให้แม่ฟังแน่
อ๋อ เดี๋ยวเอาเงินน้ำผัวก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซุ่มเถ่าๆอยู่นี่ก็ใช้เงินเป็นเด้อ เงินเหรียญออกเบิดแล้วเด้อ เป็นหยัง
เสียงโซ่มันโศก ลำขอนแก่นมันต้องขึ้นทุกวันด้วยความโศก
อย่า
ตายซะ
อย่าให้ตัวอีปอบมึงแต่บ่
กูหอว่าได้โศกอยู่
แต่บ่ให้กูกะวังเว้งพอแห้งแล้ว
อาจารย์โศกขี้เอเนี่ย
หืม เอาอาจารย์เอาขี้หันหน่อยมัน
ไม่อย่างขี้หัน
ขั้น เออ
ก่อน สิไก่ไล่ห้อง
บาดมันมาขึ้นมา
เงินเสาตอง ฝากไม่พอย
แม่ทั้งลำ
ขอโทษค่ะหนูยังลาบหมู
ทั้งลำทั้งโสด
ผมว่าจะใส่อีกเจ้าเนี่ย
อันยังอีก
ลำขอนแก่นมันขี้สูงโพด
บ่มากติ
เออ
มันขี่สิ่งเงี้ยเอาลำกาฬสินธุ์ฟังเพื่อนเพื่อนหูนั่นน่ะ
กาฬสินธุ์ข่อยกะลำได้
ได้ว่า
ลำใจอยู่บอก
ได้
รับบานมันกันน่ะ
รับรับ
ลมเอาคือบ่ถือขี้ข่อย
กูซอยบ่ได้แต่กูก็รับมาถือขี้
แต่มุดดูกับฉี่หยอดอยู่ว่ากัน
เรามาบัดโอ้ยบ่ถือขี้ข่อยเอาอันไม่ซะแม่
สิรับ
เอาจีสนาง ตุบตับเอ้ย
เออเออจ้าจ้าจ้าโอ้ยขอบคุณพระเอกเพชรลำเพลินค่ะ
อันล้ำทัก
จากอายเขาได้นั่นนะเขารับมวนฉันได้นั่น
เอาเอาหมอลำทางนี้ซะ
เอาลำหยังแม่
เมียมักหมอลำทางอุดร
อุดร
อันจังกันคณะอันนั้นไหมเฮ้ย
ขนาดได้อีก
อันนั้นผู้ร้องเพลงอัน กึ่งจึงกึ่งจึงดีๆนั่นไหม้
โอ เสียงอีสานน่ะบ่
เอ
โอ
อ้
ยกึ่งจึงกึ่งจึงแม่นกน้อยเห็นบอก
ไป
โอ้กับ
แม่แม่ยานกเราบอกกึ่งจึง
เอาอยาก
ว่าแมนไม่ใช่นก
แล้วกลางจาง
เอาแบบบักอันนั้นไหม
ผู้ใด
บักอัน
ลูกเพ่ไหมไทยบ่
เออบักนิวซี่อาดังนี่แม่มาก
จิงยง
บอก
ผู้ใด
ลูกแพ้ลูกแพ้
ลูกแพ้บ่ อาว่ากัน
เอาอาจารย์แพ้ลบเนี่ยแพ้ลบ
ลำเด้อ
เออโอเคแดนเซอร์เปลี่ยนชุดแล้วไป
บ่ แพ้ลบแม่นบ่
ค่ะ
แพ้ลบฉลามรัก
จ้า
มันเก่งได้หมอลำผู้นี่เท่า
เออ
เอาวาดเพิ่นบ่เอาสินเพิ่นบ่
เอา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 ไปคือลูกแพ้เด้อนั่งเด้อ โอ้ยหามพอ เชิดมาคือตายมันแต่บาดเนี่ย
คือลูกแพ้
จะเต้น
กลับจากแนวรบมาพบเผชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาหัวใจทหารใช้แดนเย็นชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจ
อันนี้ไหมไทย
เคยลืมฟัง
ลูกแพ้ลูกแพ้
ว่าวันที่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานสุดนั่งวางปืนสะ
น้องไม่เมียงสู้แพ้
เออ เออ เออฮะเออฮะเออ
แม่นจักรพันธ์
โอเคไปได้หรอก เอาพูดไป
เอาเอาดาวบ้านดอนดาวบ้านดอน
สุนนังวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกจวมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานโลกมาแลกลานไม่เคยแพ้ใคร
ได้อีหลี ลุ่มโลด
ชายแดนเป็นควรปืนที่ยังอยากเยินไม่เก่งดาบในป่ามาทั่วที่ปองสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงคราม
สิริพรสิริพร
โอ้เจ้าต่อเจ้าต่อเจ้าต่อ
โอ้ยเจ้าแม่ เจ้าเจ้า
ดอกลำโพงเพิ่นขาดพอดี
กูว่ามันเป็ดเทพ
โอ้โหขอบคุณเฮียหน่อยเสียงอีสานค่ะ
เฮีย
คอยเป็นผู้ขอเด้อลูกแพ้เด้อ
เอ้ยเป็นผู้เดียวตีเฮียน้อยเสียงอีสานนะคะ
มามา ช่วงนี้ขอโดนๆนะเป็นก็ได้
มันเพื่อนนั่นข่อยบ่บุ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเฮียบ่หลาย
ค่ะ
น้อย
เฮียหน่อยเฮียหน่อย
อะกับว่าหลายนั่นแหละนะ
อืม โอ้ยอันนี้ล่ะอันนี้ไล่มานี่คือวัฒนธรรมอีสานหมอลำ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมภาคพื้น
แมน
เออ
อีสานเฮาคือหมอลำ
ว่าพื้นอีสานของเฮานี่ไม่หลายแบบหลายอย่างบ่แม่น
แมน
แมน
ว่าที่มีหมอร้องหมอลำ
แมน
สถานที่ท่องเที่ยวก็มีมากมายหลายแบบ
ท่องเที่ยว
แมนส
แมน
เออ
สารคามกับว่าอืดได้หมองเที่ยว
สารคามกับ
จังไหนแน่นาง
เออมีแต่แนวดีๆ
มองใดคือสุดยอดของสารคาม
สารคามหมองสุดยอดตี
เออ
ลาบงวดลำชี
โอ้ อันที่เป็น signature ของสารคามคือหยัง
signature ของสารคาม
เออ
เออ
ตำรวจตั้งด่าน
โอ้ย ผากมั้ง
โอ้ยปอบมึงไอ้พวกแต่ไทยอาหารนั่นนั่นอยู่ใส่กับมีดอกอันนั้นน่ะ
โอ้ติ
หมายถึงสถานที่ท่องเที่ยว
โอ้พระธาตุนาดูน
แมน
เออ
เออ
สะพานแก่ดำ
สาธุ
แกงเรื่องจานมองเจไปสี่กัน
ว้าย
ว้ายหูดีแต่แท้ดอก
อันนี้คือของดีเมืองสารคาม
ค่ะ
แมน
อันนี้ทั้งหมอลำขวัญใจแฟนๆเพิ่นอยู่ชัยภูมิ
มันอยู่ชัยภูมิ อืม
เอา
เพิ่นก็มีของดีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายแบบคือกัน
เอาก็อยากเห็นแท้
เจ้าหูจากบ่
หูจักปะ
บ่
บ่หูจักสถานที่ท่องเที่ยวชัยภูมิ
บ่
เจ้าหูจักอยู่บ่
นี่ มองดีขึ้น
มองไหน
นี่หม้อหีดำ
หมอหินขาว
ว้าย
เอาเอาหม้อหม้อหินขาวโอ้หม้อหินขาวแล้วก็อุทยานแห่งชาติผาหิงาม
หินขาว เออ โอ้ยผาหินงาม
เออผาหินงามวัดวางสันละ
นี่หามึง
แต่ว่าจังซ้ำเนี่ย
มากมายหลากหลาย
หลายแนว
ของดีเมืองชัยภูมิ
แมน
เชิญพี่น้องที่โวจักไปสัมผัสกันเมืองชัยภูมิ
แม่นแท้แม่นบุญเดือนหกเด้อเท่าเลย
บนเดือนหก
เพิ่นมีการแห่บ่ายสีถวายเจ้าพ่อพญาแล
ยิ่งแล้วแห่หน้าโหด
แมน
มีแต่ของดีๆเมืองชัยภูมิเชิญพี่น้องพบปะ
ไปหาจิพาไปเบิ่งเด้อเท่าเลย
ของดีเมืองไปเบิ่งเมืองชัยภูมิกันพี่น้อง
เออ
ไปแม่ไงไป
ไป
ไป